สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่มารวยสาขาพิษณุโลกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสอนจะมาส่งมอบรถนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ดูรถผ่านช่องทางออนไลน์นะคะสำหรับเจ้าโตโยต้ารีโวคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลย ฟรีดาวน์ฟรีจัดแล้วก็ฟรีโอนนะคะ ไม่เสียค่าดำเนินการเลยนะคะ ประกันภัยประเภทหนึ่งนะคะ ก็ดูแลให้ฟรีนะคะ โปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะคะ จองรถเพียงแค่ สามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ จองวันนี้แลกเงินกับ หนึ่งแสนขับปลอดดอกเบี้ยหนึ่งปีนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย รถของมารวยมีให้เลือกไม่ต่ำกว่า สองร้อย คันนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทั้งหมด สี่ สาขาค่ะทับค้อพิจิตรบึงนารางและพิษณุโลกนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมรถได้เลย แต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ติดตามทางเพจ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์ได้เลยนะคะ ของเรานะคะจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เอกสารง่ายอนุมัติไวแน่นอนเนาะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้านะคะเป็นค้าขายอาชีพค้าขายนะคะ ขายของชำอยู่บ้านนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ออกรถกับเราฟรีดาวน์ไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ ดูแลค่าใช้จ่ายให้ฟรีนะคะสอนขออนุญาตนะคะ ไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ เดี๋ยวไปส่งมอบรถกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย